ท่านถามมานะว่า หลวงพ่ออุ้น น่าเก็บไหมหลวงพ่ออุ้นเนี่ยวัดตาลกงเพชรบุรีหลวงพ่ออุ้นท่านดังมาก่อนนะครับ นะยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยหลวงพ่ออุ้นเนี่ยกระแสดีมากคนตามเก็บนะวัตถุมงคลหลวงพ่ออุ้นเหรียญเหลินอะไรเนี่ยพระปิดตานะพระปิดตาหลวงพ่ออุ้นเนี่ยมีนะมีผงมวลสาร หลายอย่างนะครับที่เกี่ยวกับเสน่ห์เมตตามหานิยมโชคลาภค้าขายเนี่ยหลวงพ่ออุ้นสุดยอดผมจะบอกให้ถามว่าน่าเก็บไหมหลวงพ่ออุ้นน่าเก็บครับน่าเก็บเราต้องไปดูเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับนะพระในระดับของหลวงพ่ออุ้นเนี่ย นะที่ร่วมสมัยกับหลวงพ่ออุ้นเนี่ยหลายองค์นะครับราคายังไม่สูง นะบางทีราคาหลักร้อยอ่ะ นะบางคนเอามาขายถูกๆก็มีนะพอเก็บได้นะถ้าเราจะเอาพุทธคุณนะเราไม่เอาถึงขนาดไปต้องไปนั่งซื้อขายนะทำราคาเนี่ยถ้าเราเอาพุทธคุณมาใช้มาบูชาเนี่ยผมว่า ลักษณะแบบนี้พุทธคุณดีด้วยเพราะว่าเขาสร้างตามวาระเขาไม่ได้สร้างตามตามทั่วไปแบบปัจจุบันนะเมื่อก่อนเขาสร้างตามวาระนะมีวาระเขาก็จะสร้างรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้ นั้นเนี่ยของหลวงพ่ออุ้นถ้าท่านถามมาเนี่ยเก็บได้แล้วน่าเก็บ นะพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเมืองเพชร นะเด็ดแน่นอนนะครับก็หลวงพ่ออุ้นเนี่ยยังมีคนมีคนเล่านะครับ นะมีคนเล่าบอกว่านะโจรเนี่ยหนีตำรวจแล้วเข้าไปที่ กุฏิหลวงพ่ออุ้นเนี่ยตำรวจหาไม่เจอหายเข้าไปเลยฮะตำรวจหาไม่เจอนะครับ นะจนตำรวจไปแล้วนั่นแหละ เนี่ยนะครับคือคืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะเรื่องของวัตถุมงคลเนี่ยหลวงพ่ออุ้นท่านดังสมเด็จเหม็น นะสมเด็จเหม็นแล้วก็พระซุ้มประตู นะ อันนั้นเนี่ยเป็นองค์เล็กๆนะแต่ว่าพุทธคุณไม่ธรรมดาสมเด็จเหม็นเนี่ยผมจะบอกให้นะจำนวนเยอะถ้าจำนวนไม่เยอะนะ ถ้าจำนวนไม่เยอะนะผมว่าจะแพงกว่านี้อีกตอนนี้ทำไมสมเด็จเหม็นถึงราคาถึงขึ้นนะราคาถึงถึงค่อนข้างจะจะสูงทั้งที่จำนวนเยอะ เพราะจำนวนเยอะเนี่ย องค์เล็กแล้วก็ เหมือนคล้ายๆกับวัดปากน้ำมาแหละคือเนื้อจะยุ่ยยุ่ยเพราะเนื้อส่วนใหญ่ก็จะมีส่วนผสมของข้าวสุกด้วยเมื่อโดนน้ำโดนอะไรโดนโดนกระแทกอะไรหน่อยเนื้อก็จะแตกง่ายแล้วยุ่ยง่ายเลยทำให้ ของชำรุดเสียหายเนี่ยเยอะกว่าของที่สมบูรณ์ ของเลยมีอยู่น้อยสมเด็จนะสมเด็จเหม็นของหลวงพ่ออุ้นน่าเก็บมากๆนะน่าเก็บพุทธคุณสุดยอดเรื่องเมตตามหานิยมเนี่ยใช้ได้เลยนะไปหาแล้วองค์เล็กๆนะใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะเด็กก็ใส่ได้องค์เล็กนิดเดียว สมเด็จหลวงพ่อหลวงพ่ออุ้น คุณแดงเนี่ยเอาไปเลี่ยมทองคุณแดงก็ใส่อยู่สลับใส่อยู่นะครับสมเด็จเหม็นนะหลวงพ่ออุ้นเมื่อก่อนเขาเขาแจกฟรีฮะ เมื่อก่อนเขาแจกบูชาก็เล็กๆน้อยๆนะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยบางองค์หลายหมื่นนะเป็นหลักหมื่นนะบางองค์บางองค์ก็อยู่ที่หลักพันก็แล้วแต่สภาพนะครับนะสมเด็จเหม็นก็ลองไปหาดูนะครับนะจำนวนสร้างเขาเยอะอยู่แต่ว่า ไอ้ที่ของที่ชำรุดเสียหายเนี่ยมันก็มีเยอะเลยทำให้ของที่สมบูรณ์เนี่ยมีน้อยนะครับ คุณโฟกนะครับดูทุกวันฮะครูบาเจริญพรคุณโยมอาจารย์กราบนมัสการครับ คุณคุณอ้วนนะคนเดือนสิงห์คุณอุบลวันค่อยๆเรียนรู้ไปจ้าคุณสำเริงหลวงพ่อเหินน่าเก็บไหมครับเพชรบูรณ์ฮะนะจริงๆเก็บได้นะครับนะท่านก็มีชื่อมีเสียงอยู่เหมือนกันนะครับเก็บได้ฮะคุณรัชตาเบสสวัสดีครับอาจารย์คุณสงัดอาจารย์ตัดผมใหม่หล่อขึ้นเยอะเลยครับอาจารย์ขอบคุณฮะคุณภาวัฒน์สวัสดีครับอาจารย์คุณเอกหลวงพ่อพุธวัดบ่อกบาลนะสมเด็จดีไหมครับนะ นะสมเด็จนะครับสมเด็จก็เป็นที่เป็นที่ต้องการของผู้คนอยู่แล้วนะพระพิมพ์สมเด็จนะเก็บได้ครับนะท่านมีเอกลักษณ์นะคุณอ้วน ของผมตาแบบของหลวงพ่อแก้วนะครับ ของผมตาแบบของหลวงพ่อแก้วนะครับนะฮะ อ่ะนะผมกำลังจะคุยถึงเรื่องนี้นะก็มีคนสอบถามเข้ามานะฮะสอบถามเข้ามาว่า นะคุณเสรีสวัสดีฮะสอบถามเข้ามาว่าอย่างนี้นะครับเขาบอกว่า ห่วงเนี้ยนะคือระยะเนี้ย จะเก็บวัตถุมงคลของเกจิองค์ไหนดีแล้วก็วัตถุมงคลรุ่นไหนดี นะถ้าในความคิดของผมในขณะนี้นะครับถ้าจะเก็บแบบเอาพุทธคุณนะถ้าจะเอาพุทธคุณเนี่ยคุณเก็บองค์ไหนก็ได้ เก็บของรุ่นไหนก็ได้เก็บแค่องค์สององค์พอถ้าจะเอาพุทธคุณนะครับเอาที่คุณรู้จักอ่ะเกจิองค์ไหนรู้จักชื่นชอบเอาแค่องค์สององค์พอแต่ถ้าจะเอาไว้เก็งราคาเอาไว้เล่นนะเล่นหาแบบซื้อขายช่วงนี้แผ่วๆเบาๆก่อนฮะ แผ่วๆเบาๆก่อนเพราะว่าสถานการณ์ไม่อำนวยเลยนะครับ ไม่อำนวยเลยนะคือท่านแผ่วๆเบาๆก่อนแทนที่จะตัดเยอะๆนะครับเอาที่เราพอจะ พอจะเล่นได้ก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ยังไงนะครับท่านเก็บเงินไว้เนี่ย แล้วเอาไว้ออกตัวพร้อมกันนะฮะ นะออกตัวพร้อมคนอื่นนะครับ ท่านอาจจะลงทุนอะไรก็ได้ไม่ใช่วงการพระก็ได้แต่ตอนนี้ท่านต้องเก็บเงินไว้ก่อนนะครับ นะเก็บเงินไว้ก่อนเพราะว่ามันเหมือนกับตอนนี้เนี่ย มันเหมือนกับบ้านเมืองเราโดนสึนามิอะแหละนะคือเชื้อโรคมันก็เหมือนสึนามิตอนนี้เนี่ยนะหลายคนเดือดร้อนไม่ว่าคนรวยคนจนเดือดร้อนกันหมดอ่ะแล้วมันก็ยังเปิดไม่ได้เห็นไหมฮะนะมันยังเปิดไม่ได้ยังล็อกอะไรกันอยู่ยังเริ่มต้นอะไรกันไม่ได้แต่ถ้าเขาเริ่มต้นได้เนี่ย แล้วทุกอย่างดีขึ้นเนี่ยเท่ากับออกตัวพร้อมกันฮะ นะออกตัวพร้อมกันตอนนี้เนี่ยถ้าคุณจะทำคุณก็ไปดูลู่ทางก่อนว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรนะวงการพระคุณจะลงทุนตรงไหนอย่างไรเนี่ยท่านเตรียมเงินไว้ก่อนแล้วค่อยออกตัวนะในขณะที่ทุกอย่างมันมันโอเคกว่านี้นะครับนะผมผมแนะนำท่านอย่างนี้เพราะตอนนี้เนี่ยถ้าท่านไปลงทุนแล้วสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะดีขึ้นนะ ไม่รู้เมื่อไหร่จะดีขึ้นแต่ท่านไปลงทุนปุ๊บนะมันก็จะหายแล้วอีกอย่างตอนนี้สถานการณ์มันไม่มันไม่เสถียรนะวงการพระเองก็ไม่เสถียรนะ ท่านก็ดูสินะครับเปิดจองพระออกมาไม่บอกเลยว่าจะเสกเมื่อไหร่อะไรไม่ได้กำหนดอะไรเลยนะครับนะไม่ได้กำหนดมีแต่จะเก็บเงินกันอย่างเดียวนะพอเปิดจองมาก็จะเก็บแต่เงินเก็บแต่เงินนะไม่รู้ว่าพระจะเสกเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับนักสร้างเองก็ใจร้อนนะทุกคนใจร้อนทั้งนั้นอยากจะเก็บเงินก่อนนะฮะแล้วท่านไม่รู้ว่าคนที่เขาจ่ายเงินมาเขาใจไม่ร้อนหรือไงเรา เขาก็ใจร้อนเหมือนกันนั้นถ้าคุณเป็นนักสร้างนะครับนะคุณเป็นนักสร้างเนี่ยคุณต้องรู้นะครับว่าคุณจะเสกได้เมื่อไหร่คุณอย่าบอกนะครับว่านะเปิดจองออกมาแล้วเสกเมื่อไหร่ผมไม่รู้เพราะต้องดูสถานการณ์โควิดก่อนดูสถานการณ์วัดก่อนอ้าวแล้วคุณเปิดจองออกมาทำไมผมถาม ถ้าคุณจะดูสถานการณ์คุณเปิดจองออกมาทำไมเล่า นะคุณไม่ต้องเปิดจองออกมาคุณรอดูสถานการณ์ก่อนแล้วคุณค่อยเปิดจองแต่นี่คุณเปิดจองออกมาแล้วนะครับ นะเปิดจองออกมาแล้วพอพอเงินเขาจ่ายมาแล้วอะไรมาแล้วแล้วคุณก็บอกว่าพอเขาถามว่าจะเสกเมื่อไหร่ของจะออกเมื่อไหร่ขอดูสถานการณ์ก่อนเอาทำไมคุณไม่ดูสถานการณ์ก่อนตอนที่คุณจะเปิดจองล่ะครับ นะคือตรงนั้นเนี่ยมันต้องแฟร์กับเขาบ้างนะครับนะไม่ใช่ว่าคุณจะรอเก็บเงินใช้เงินของเขาอย่างเดียวนะฮะคุณต้องแฟร์ด้วยนะฮะ แล้วสถานการณ์อย่างนี้คุณต้องเห็นใจคนที่จองพระด้วยนะครับนะเขาจองพระเขาก็อยากได้พระแต่คุณคุณจะเอาตรงนู้นมาอ้างตรงนี้มาอ้าง นะไม่ได้นะครับจะมาบอกว่าสถานการณ์อย่างนี้ยังไม่อำนวยไม่รู้เลยว่าวัดจะให้เสกไหมหรือวัดจะเสกได้ไหมนะของจะออกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้กำหนดไม่ได้แต่ตอนคุณเปิดจองคุณเปิดจองมาทำไมเราถ้าคุณเห็นนะบรรยากาศแบบนี้เห็นว่าเป็นอย่างนี้คุณก็ไม่ต้องเปิดจองสิ ใช่ไหมนะถ้าตามปกติเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนี้คุณอย่าเปิดจองถ้าคุณเปิดจองคุณต้องรู้สิครับว่าคุณจะพระคุณจะเสร็จเมื่อไหร่จะเสกได้เมื่อไหร่คุณก็ต้องเคลียร์ต้องคุยกับทางวัด นะ ผมบอกตรงๆนะครับผมไม่เข้าใครออกใครหรอกผมเป็นห่วงครับ นะผมเป็นห่วงฮะ เพราะว่าคนเขาเดือดร้อนกันเยอะนะครับเขามาลงทุนแล้วมันว้าเหวอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ นะลงทุนผมรู้ว่า ท่านก็อยากได้เงินไปหมุน นะ ท่านก็อยากได้เงินไปหมุนคนที่เขาจองพระเขาก็อยากจะเอาเงินมาหมุนเหมือนกันใจเขาใจเราคุณก็ต้องต้องต้องคิดบ้างนะครับ นะใจเขาใจเรานะครับ ไม่ใช่ว่าท่านจะเอาเงินไปหมุนกันอย่างเดียวนะครับ นะคนที่เขาจองพระไว้เนี่ยเยอะๆเขาก็อยากจะเอาเงินไปหมุนเหมือนกัน ท่านก็รู้แล้วท่านผัดภาระมาให้กับศูนย์จองได้เหรอครับ นะท่านลอยตัวแล้วผัดภาระมาให้ศูนย์จองนะตอนนี้ศูนย์จองก็แบกรับภาระนะครับ ศูนย์จองเนี่ยเหมือนกับเหมือนกับเบี้ยนะเบี้ยให้ท่านเดินนั่นแหละ นะเปอร์เซ็นต์ก็ได้น้อยนิดนะครับนะเปอร์เซ็นต์ได้ไม่เยอะหรอกศูนย์จองอ่ะมาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ต้องมารับผิดชอบนะฮะผมสงสงสารศูนย์จองนะครับ น่าสงสารมากเลยสมัยเมื่อก่อนมันไม่ใช่อย่างนี้นี่เขามีใบโบรชัวร์ออกมากำหนดวันออกมาว่าจะเสกเมื่อไหร่อะไรยังไงศูนย์จองเขาก็อธิบายกับคนจองได้คนจองก็รับได้ครับ คนจองเขารับได้เอาบอกสิว่ากี่เดือนเอาเนี่ยอย่างดูสิฮะ อย่างรุ่นของวัด วัดบางน้ำวนเห็นไหม นะพระ หลวงพ่อรอดพิมพ์พิมพ์แม่ครัวเขาบอกว่าเขาเสกปีหน้าคนก็แห่จองกันเต็มเลยเห็นไหม แห่จองกันเยอะเลยแล้วเขาไปเสกปีหน้า เขารับได้คุณก็บอกสิว่าคุณเสกเมื่อไหร่คนจองเขารับได้แต่ถ้าคุณเปิดจองแล้วคุณคุณไม่รู้อะไรเลยเนี่ย แล้วคุณเก็บเงินเข้าไปแล้วคุณก็ไม่รู้อะไรภาระมันอยู่ที่ไหนมันไม่อยู่ที่ที่ศูนย์จองครับ มันมาอยู่ที่ร้านค้าต่างๆที่เขาจะต้องมามาแบกแบกหน้าแทนคุณน่ะต้องเขาต้องมารับหน้าแทนคุณน่ะคุณไม่สงสารเขาบ้างเหรอ เขาก็ไม่ใช่เงินถุงเงินถังนะเขาก็เงินหมุนเหมือนกัน นะเช่ารุ่นนู้นนะไปโปะรุ่นนี้นะรุ่นนู้นขายรุ่นนี้ขายแต่ท่านท่านมาเก็บเงินก้อนอย่างนี้ นะท่านไม่สงสารเขาบ้างเหรอครับ นะสงสารเขาบ้างคุณคุณต้องบอกเขาได้ครับว่าคุณเนี่ยจะเสกเมื่อไหร่จะส่งของได้เมื่อไหร่เขาเนี่ยเงินอยู่กับเขาเขาให้คุณอยู่แล้วแต่คุณต้องกำหนดให้เขา เขาจะได้อธิบายกับทางนะลูกค้าได้ ว่าเขาจะได้รับของเมื่อไหร่ แต่นี่คุณคุณไม่นะถ้าถ้าคุณเปิดพระกันแบบนี้ผมบอกว่าคุณอย่าเปิดดีกว่า รอก่อนไหม รอให้สถานการณ์มันอำนวยก่อนไหม นะไม่ใช่ว่าคุณจะมาอ้างนะครับว่าโอ๊ยโควิดตอนนี้โควิดพระก็ปิดวัดก็ปิดเสกไม่ได้นะเสกไม่ได้ เสกไม่ได้แล้วคุณเปิดจองทำไมอ่ะ คุณเปิดจองทำไมถ้ารุ่นก่อนนะโอเคได้นะรุ่นก่อนที่เขาเปิดจองมาเป็นปีแล้วเขายังบอกว่ามันเสกไม่ได้โอเคเข้าใจแต่ไอ้ที่เปิดกันมาใหม่ๆที่เปิดกันหมาดๆพวกเนี้ย หลังจากที่โควิดมันระบาดแล้วเนี่ย คุณไม่บอกเขาว่าคุณจะเสกเมื่อไหร่อะไรยังไงเนี่ยมันได้ไหมล่ะครับ แล้วคุณก็มาอ้างว่านะมันติดโควิดบ้างนะวัดไม่เปิดบ้าง ทำไมคุณไม่คิดก่อนที่คุณจะเปิดจองเรา คุณคิดก่อนที่ว่าเออถ้าเปิดจองไปแล้วเนี่ยวัดเขาไม่เปิดให้เสกหรือเสกไม่ได้จะทำยังไงไม่ใช่มาลันกันไปเรื่อยๆแล้วเก็บเงินเข้าไปลอยๆแบบนี้ผมบอกนะครับตรงนี้มันไม่เข้าใครออกใครหรอกนะครับ นะท่านเห็นใจเขาด้วยครับนะเห็นใจเขาด้วย นะวงการพระมันต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าไม่ใช่แบกนะจะให้ศูนย์จองเข้ามาแบกรับภาระไว้อย่างเดียว นะคุณคุณได้เงินไปคุณก็เออระเหยลอยชายได้เงินไปก็เออระเหยนะถามมาไม่ตอบถามมาสินะ คือไม่รู้เรื่องนะเขาถามว่าคุณเนี่ยจะจะจะเสกเมื่อไหร่อะไรยังไงกำหนดวันให้เขาได้ไหม ยังไม่กำหนดวัน นะอย่างนี้ฮะ นั้นเนี่ยคุณต้องไปแค่แก้ไขกันกันด้วยนะครับนั้นเนี่ยจะทำให้วงการพระมันดีขึ้นแต่ถ้ายังเป็นอย่างนี้กันอยู่เนี่ยวงการพระก็ไปยากนะครับผมจะบอกให้ ผมบอกอย่างนี้นะครับว่า ทำไม ทำไมเราถึงต้องให้ ให้ชะลอไว้ก่อน เก็บเงินไว้ก่อน นะเก็บเงินไว้ก่อนตอนนี้นะครับสถานการณ์ทุกคนเนี่ย มันอยู่ในสถานการณ์บีบบังคับนะครับ ถ้าท่านอยากจะอยากจะนะผมรู้ว่าทุกคนเนี่ยนะครับการเล่นสะสมเนี่ยท่านเล่นได้ นะท่านก็เช่าเอาที่ราคาแผ่วๆเบาๆและสะสมกันไปก่อนช่วงนี้นะครับนะถ้าจะเอาพุทธคุณก็รุ่นนี้เอาสององค์รุ่นนี้เอาสามองค์รุ่นนี้เอาสี่องค์แต่ถ้าจะลงทุน ตัดนะเป็นเป็นร้อยองค์เป็นนะสองร้อยองค์สามร้อยองค์หยุดไว้ก่อนฮะ หยุดไว้ก่อนหาวิธีนะถ้าท่านมีลูกค้าท่านเอาได้แต่ถ้าไม่มีลูกค้าหยุดไว้ก่อนครับ นะสถานการณ์ไม่อำนวยนะครับ ผมไม่ใช่มาพูดเพื่ออยากจะให้ท่านซื้อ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 ลงทุนลงทุนแล้วท่านก็มาเจ็บตัวผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะ เพราะสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยบอกตรงๆการลงทุนทุกอย่างไม่อำนวยทั้งหมด ไม่ว่าจะวงการพระหรือวงการไหนๆไม่อำนวยนะครับ ผมเข้าไปท่องตามตามดูการไลฟ์สดของใครต่อใครผมเห็นแล้วผมปวดหัวใจครับ นักสร้างผมไม่รู้จะเขาจะคิดยังไงนะครับ แต่คนขายมันเป็นสิทธิ์ของเขานะฮะ ท่านดูนะครับว่ายอดเนี่ยนะครับยอดขายตกแทบทุกรุ่น เปิดจองออกมาลุ้นละสองร้อยห้าสิบ สามร้อยตอนนี้เขาขายกันอยู่ลุ้นละเก้าสิบบาทท่านไปดูสิ ท่านไปดูกันหน่อยว่าพระของท่านเนี่ยมันร่วงไปขนาดไหนแล้ว หรือท่านไม่ได้สนใจท่านไม่ได้สนใจไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรแต่ท่านก็ลองเข้าไปดูหน่อยฮะ ว่าเขาขายกันยังไงเดี๋ยวนี้ แล้วคนที่เขาเช่าไปเขาจะอยู่กันยังไงอะครับ ท่านเห็นไหมเราท่านไปดูสิ พระออกมาเนี่ยเขาจองกันลุ้นละสามร้อยลุ้นละสองร้อยห้าสิบลุ้นละสองร้อยตอนนี้ขายกันอยู่เก้าสิบ ร้อยยี่สิบ แล้วท่านไปดูกันหน่อยดิครับ เพราะว่าท่านท่านทำพระออกมาใช่ฮะ ท่านทำพระออกมาเนี่ย มันพ้นภาระของท่านแล้วฮะ มันพ้นภาระของท่านแล้วแต่ภาระของคนขายเนี่ย ของคนที่เขาเก็บเนี่ย มันต้องมีความหวังให้เขาเขาบ้าง ไม่ใช่ว่าที่ท่านไปดูนะครับนะท่านไปดูนี่ผมไม่ได้มาพูดเล่นนะ ผมเข้าไปดูเนี่ย นะขายกันเนี่ย นะพระราคาสามร้อย สองร้อยพระราคาสองร้อยห้าสิบ ขายกันเก้าสิบบ้างขายกันร้อยยี่สิบบ้างท่านไม่ปวดใจเหรอครับท่านเป็นเจ้าของพระ ผมถามนะท่านเป็นนักสร้างท่านเป็นเจ้าของพระเนี่ยที่ท่านสร้างมากับมือแล้วท่านคุยนักคุยหนาว่าพระท่านสวยพระท่านเด่นพระท่านดีพระท่านแรงพระท่านดังแต่ปัจจุบันพระท่านราคาเก้าสิบบาทท่านปวดหัวใจไหม หรือเฉยเฉย เฉยเฉยเหรอครับนะเฉยเฉยนะเฉยเฉยก็เฉยเฉยครับผมก็ไม่รู้ว่าพูดยังไงอะครับแล้วท่านก็ไปดู นะท่านไปดูแล้วท่านก็จะจะรู้ว่าท่านจะแก้ปัญหาอย่างไงในอนาคตครับ ท่านจะมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรในอนาคตเพราะตอนนี้ท่านอยากจะบอกได้ ท่านบอกได้เพราะท่านก็บอกเหมือนคนอื่นบอกอะ ก็เศรษฐกิจมันไม่ดีภาวะมันบีบบังคับนะโควิดมีเขาก็ต้องขายกันแบบนี้ ใช่ครับท่านพูดได้ฮะ นะท่านพูดได้แต่ถ้ามันเลยไปแล้วเกิดโควิดมันดีขึ้นแล้วสถานการณ์มันดีขึ้นแล้วมันยังเป็นอย่างนี้อยู่ท่านจะเอาอะไรมาแก้ ผมบอกว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ย มันเป็นส่วนดีที่ท่านจะต้องพิจารณาตัวเองนะครับ ต้องพิจารณาว่าท่านจะทำยังไงถ้าวัตถุมงคลของท่านเข้ามาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ สถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ย คือคุณไปห้ามเขาไม่ได้หรอกครับมันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะขายเท่าไหร่อ่ะ แต่เขาก็ไม่อยากจะขายถูกอ่ะผมก็เชื่อเพราะว่าเขาซื้อมาในราคาขนาดนี้แล้วเขาไปขายขาดทุนเขาก็ไม่อยากขายครับแต่ในเมื่อคุณไม่ทำอะไรกันเลยอ่ะ แล้วคุณจะไปนั่งต่อว่าเขาไม่ได้นะครับว่า โอ้ยพระของผมนี่คุณไปเทขายกันเละเทะอย่างนี้ได้ยังไง คุณไปขายอย่างนี้ได้ยังไงเอา ก็ต้องขายอย่างนี้นะก็คุณไม่ทำอะไรอ่ะ คุณไม่ช่วยเขาทำประชาสัมพันธ์คุณไม่ช่วยเขาในการพยุงราคาไว้หรืออะไรนะครับ ท่านไปดูว่า รัฐบาลเองเขายังต้องทำเลยนะโยนเม็ดเงินเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเขาต้องมาอุ้มไว้อะไรไว้ต้องอุ้มให้ราคามันอยู่มันขึ้นแล้วท่านทำกันบ้างไหมล่ะท่านไม่ทำท่านปล่อยไปอย่างเงี้ย ราคามันก็ดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลง พอดิ่งลงแล้วต่อไปเนี่ยท่านทำงานมาเขาจะเอาของท่านไหมล่ะ เขาก็ไม่เอาของท่าน นั้นท่านท่านจะทำยังไงกับตรงนี้ท่านหาวิธีแก้ไขหน่อยฮะ นะหาวิธีแก้ไขหน่อยไม่งั้นเนี่ยวงการพระใหม่มันก็จะลูดไปตามท่านเนี่ย นะท่านอาจจะได้รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ท่านได้รุ่นนู้นท่านได้รุ่นหน้าท่านอาจจะเจ๊งก็ได้นะครับเพราะอะไรฮะเพราะเขาขาดความมั่นใจในตัวของท่านไง เขาขาดความมั่นใจไงเขาเขาเช่าไปแล้วแล้วมันราคามันดิ่งอ่ะ มันดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลงแล้วเขาจะไปไหวไหมล่ะ นั้นผมถึงบอกว่าท่านหาวิธีหน่อยนะครับทำวิธียังไงให้พระเนี่ยมันคงอยู่ คงอยู่อย่างน้อยเนี่ยนะครับให้เขาให้เขาขายแบบว่านะให้มีกำไรบ้างเล็กน้อยหรือไม่ก็ได้ทุนคืน อย่าให้เขาต้องเทแล้วขาดทุนเลยครับ